เขาเรียกว่าไงคะอาจารย์บางคนมีแฟนไม่หล่อแต่ดีทุกอย่างเลยสมมุติ อย่างเงี้ยค่ะเราต้อง คิดยังไงคะอาจารย์คิดยังไงเรื่องหน้าตาคะสำหรับความรัก
ปัญหาคือไม่หล่อมึงก็ไม่เอาไงประเด็นน่ะ
<laughs>
ถ้าหล่อแล้วมึงเอากูก็โอเคนะแต่คำถามคือไม่หล่อเราไม่เอาตั้งแต่ต้นนึกออกไหม เราไม่คิดที่จะเลือกคนไม่หล่ออยู่แล้วมันไม่มีหรอกต่อให้เขาไม่หล่อในสายตาคนอื่นแต่มาหล่อในสายตาใคร สายตาเราแน่นอนนึกออกป่ะแสดงว่าเราพอใจคนคนนี้ทุกอย่าง ดังนั้นจู่ๆจะบอกว่าเราเอาคนไม่หล่อแล้วกันแต่นิสัยดีเอาลงไหมล่ะคำถามมันก็เอาไม่ลงอยู่ดีสุดท้ายมันก็ไม่เลือกใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่มันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วเพราะทุกคนเวลาเราจะเลือกใครสักคนเป็นแฟนเราต้องพอใจจากภายนอกเขาก่อนเมื่อภายนอกเราพอใจเราถึงจะไปตรวจสอบว่าภายในเขาเป็นยังไงถูกต้องไหม ดังนั้นมีใครไหมที่เราแบบไม่ชอบอ่ะหน้าตาแบบนี้ฉันไม่ชอบฟันเหยินฉันไม่ชอบผิวดำฉันไม่ชอบตัวอ้วนฉันไม่ชอบโอเคฉันเอาคนนี้แหละมีไหม
อาจจะใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยคะอาจารย์
อ๋อใส่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดูจากพื้นฐานภายนอกก่อนถูกต้องป่ะ ก่อนจะไปถึงภายในว่าใส่ใจหรือไม่ใส่ใจมันก็ต้องพอใจกันภายนอกก่อนจู่ๆเราจะรู้ภายในเขาได้ยังไงถ้าเราไม่เห็นภายนอกเขาก่อนเราจะคบกันเราจะรู้เขาว่าเขาเป็นคน take care ดูแลดีหรือไม่ดีเราก็ต้องรู้จักเริ่มต้นพอใจเขาแล้วไปลองคลุกคลีกับเขาเราถึงจะเห็นพฤติกรรมหรือการกระทำของเขาได้เมื่อเราเห็นการกระทำโอเคเราไม่ได้ชอบคนนี้มากแต่ก็โอเคพอยอมรับได้แต่ไม่ได้ชอบรูปร่างผิวพรรณหน้าตาภายนอกเยอะแยะอ่ะลองดูก็ได้เราก็เลยลองดูปรากฏเขา take care ดูแลดีจนที่สุดใจเราอ่อนลงแล้วเราก็สามารถคบกับเขาได้เพราะเขานิสัยดีอยู่แล้วสบายใจไม่ต้องหน้าตาดีผิวพรรณงามอย่างเลิศเลอ perfect แต่เราสามารถอยู่กับเขาได้แล้วมันรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายใจโอเคอันนี้เข้าใจได้แต่นั่นนะมันเกิดจากความพอใจภายนอกมาแล้วระดับหนึ่ง มันถึงจะไปพอใจในการกระทำทางกายของเขาหรือวาจาของเขาหรือใจของเขาต่อท้ายจากนั้นได้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเริ่มต้นจากการพอใจภายนอกก่อนอยู่ดีสุดท้ายเราก็ต้องไปยึดมั่นถือมั่นภายนอกอยู่ดีแล้วเมื่อทีนี้เรายึดอารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่านิสัยแล้วทีนี้มันจะย้อนกลับไปยึดร่างกายผิวพรรณด้วย ทีนี้เวลามันยึดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะยึดหมดทั้งก้อนตอนแรกเราอาจจะไม่ได้ชอบหน้าตาแบบนี้แต่นิสัยดีพอเวลาเราแพ้นิสัยความเอาใจใส่หรือแพ้เงินนะพูดง่ายๆบางคนมันแพ้เงินไงพอเวลามันแพ้ตัวนี้ปุ๊บทีนี้แหละมันจะหวงไอ้คนนี้หมดเลยเพราะความยึดมั่นถือมั่นมันเกิดแล้ว มันไม่มีใครบอกหรอกว่าฉันชอบกระโถนใบเนี่ยแต่ฉันไม่ชอบฐาน มันเป็นของอันหนึ่งอันเดียวกันสุดท้ายเมื่อเกิดความยึดมั่นแล้วมันจะยึดทั้งก้อนถูกต้องไหมมันไม่มีทางแบบฉันชอบแค่นี้ไอ้นี่หายไปไม่เป็นไรแต่เอาไอ้นี้ไว้ก่อน
ค่ะ
มันไม่ได้อะสุดท้ายเราจะบอกว่าเราจะคบเขาแค่นิสัยไม่ได้มันก็ต้องคบทั้งหมดทั้งก้อนสุดท้ายแล้วความยึดมั่นถือมั่นมันจะเดินไปสู่การยึดทั้งก้อนว่าเป็นอุปทานของของฉัน สุดท้ายแล้วถ้าเรารักคนคนนี้แล้วแม้หน้าตาผิวพรรณเขาไม่งามเลยเขาไปนอกใจเรา แต่เขาไม่นอกเขาอาจจะแบบไปนอกใจเราแต่แบบยังดูแลเราได้ยัง take care ดูแลเราทุกอย่างคำถามจะยอมให้เขามีเมียน้อยได้ไหม
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะยอมไหมคะไม่ยอมค่ะอาจารย์
ไม่ยอมใช่ไหมสุดท้ายเพราะอะไรเพราะเรายึดทั้งก้อนมันไม่มีใครหรอกจะแบ่งผัวแบ่งเมียของตัวเองให้คนอื่นใช้ร่วมกับเรามันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้สุดท้ายแม้คนคนนั้นเราไม่ได้พอใจภายนอกแต่เขาดูแล take care อะไรอย่างดีแต่สุดท้ายเมื่อถึงความยึดมั่นถือมั่นแล้วเราจะยึดทั้งก้อนนี้ว่าเป็นของเรา สุดท้ายแล้วเวลามันชอบคนอื่นสมมุติอ่ะเราชอบเงินเขา ถ้าเราชอบเงินเขาเขาจ่ายเงินเราอย่างดีขอให้จ่ายเงินมาไม่เป็นไรแต่เมื่อถึงเวลาเขาไปแบ่งปันคนอื่นเขาก็ต้องเอาเงินไปแบ่งปันคนอื่นด้วยไหมล่ะก็ต้องเอาเงินไปแบ่งปันคนอื่นบ้างถ้าระหว่างเราเลือกเอาไว้คนเดียวกับแบ่งปันให้คนอื่นเรายอมไหมล่ะ
ไม่ยอม
สุดท้ายมันก็ต้องเป็นเราคนเดียวอยู่ดีถูกไหม
ใช่ค่ะ
หนีไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับแต่ความเป็นจริงว่าเวลาเราชอบมันจะชอบทั้งหมดแม้มันจะไม่ได้ชอบ 100% แต่มันก็จะยอมรับในสิ่งนั้นให้ได้